สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอไข่ตุ๋นในกระทะ เป็นไข่ตุ๋นแบบง่ายๆ ใช้เวลาไม่นานก็ได้ทานแล้วครับ วันนี้เราใช้ไข่ไก่4ฟอง ผงปรุงรส1ช้อนชา ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ต้นหอมผักชีน้ำเปล่ากระเทียมเจียว ก่อนอื่นเราก็ตีไข่ไก่เลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่ผงปรุงรส1ช้อนชา ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วตามด้วยต้นหอมซอยตามชอบครับ คนให้เข้ากันดีแล้วก็ตั้งกระทะเปิดเตาเลยครับ เติมน้ำเปล่าลงไป 250 ml วันนี้เรามีกระทะใบเล็กก็เลยสะดวกในการทำครับ ถ้าไม่มีก็ใช้หม้อใบเล็กๆก็ได้นะครับ พอน้ำเดือดก็ใส่ไข่ลงไปครับ คนเบาๆไปเรื่อยๆครับ จนไข่เริ่มเซ็ตตัวก็ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่ครับ พอไข่สุกดีแล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมซอย ผักชี โรยกระเทียมเจียวเพิ่มความหอมครับ ไข่ตุ๋นของเราใช้เวลาไม่นานก็ได้ทานแล้วครับ สูตรนี้ไม่ใช่แบบเนื้อเนียนนุ่มแต่ก็อร่อยครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ปิด